สวัสดีตอนเย็นครับ ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ฮัทเข้าที่พักนะครับ อยู่บิลองจินนะครับผม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่เห็นข้างหลังนี้เป็นห้องพักนะครับ โหห้องใหญ่สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตรงห้อง แต่ว่าที่ผม เข้าพักนะครับมันมีทั้งหมด2ห้องมาเป็นห้องนอน ห้องหนึ่งแล้วก็เป็นห้องกินข้าวนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะไม่ถ่ายห้องกินข้าวนะ เพราะว่าพวกคนในครอบครัวผมเขานั่งกันอยู่ แต่เดี๋ยวดูรูปเนี่ยดูเป็นรูปเอานะครับ ผมมีถ่ายให้รูปให้ดูเรียบร้อย เดี๋ยวดูรูปเป็นบรรยากาศ แต่ว่าจะถ่ายคร่าวๆนะครับ ในห้องให้ดูก่อนนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะ เสียดาย ถ้าได้ห้องชั้นล่างนี่เปิดมาปุ๊บ จะเป็นสระน้ำเลย ครับ เดี๋ยวเราดูเวรอบๆห้องนี้ก่อนนะ โอเคครับ เริ่มดูจากบริเวณห้องนี้ก่อนครับ ค่อยๆไล่มานะครับ เห็นไหมครับ จะมีไปโผล่อีกห้องหนึ่งเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิวข้างนอกกันดีกว่าครับ สวยงามครับ เสียดายครับ จองห้องข้างล่างไม่ทัน เห็นไหมครับ ถ้ามองออกไป เปิดประตูมาจะเป็นสระน้ำลงไปเลย เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่านะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นล่าง ลงมาดูเห็นไหมครับ ที่จะแรกจะจองห้องชั้นล่าง พอดีมันเต็มครับ เลยขึ้นได้อยู่ชั้นบน เห็นไหมครับ ดูบรรยากาศ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูอาหารเช้ากันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราดูรอบข้างก่อนดีกว่าครับ แล้วแรกว่าจะขึ้นเลยพอดีเห็นดูไม่ค่อยมีคนครับ มาถ่ายไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวกลัวว่า เช้าๆมีคนมาจะเป็นการรบกวนแขกเขานะครับ อ๋อแต่ตอนนี้เราจะเข้าข้างในไม่ได้แล้วนะครับ เริ่มมีแขกเข้ามาทานข้าวกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปชมพรุ่งนี้เช้ากันนะครับ
สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้อยู่โรงแรมนะครับบิลองจินนะครับ เห็นที่ข้างหลังไหมครับ ข้างหลังนี่เป็นภูเขารูปหัวใจ แล้วก็มีม่านหมอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใกล้ๆกันนะครับ เริ่มดูครับค่อยๆซูมปื๊บมานะครับ เห็นหรือยังครับภูเขารูปหัวใจ ใกล้ๆครับ นี่ครับภูเขารูปหัวใจนะครับ ครับ ดูบรรยากาศตอนเช้าสายหมอกนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่านะครับ ครับ ตอนนี้ฮัทอยู่ข้างล่างนะครับ มาดูบรรยากาศ ช่วงเช้าๆข้างล่างนี้ เห็นไหมครับ สวยงาม เดี๋ยวอาหารเช้าจะเริ่มประมาณ 7 โมงนะครับ ตอนนี้พนักงานกำลังทำความสะอาดกันอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็ได้ไปทานข้าวกันแล้วนะครับ
ครับตอนนี้อาหารพร้อมแล้วนะครับ 7 โมงแล้วครับ เมื่อกี้นั่งนานไปหน่อยครับ ดูแต่มือถือไปมาแขกมาแล้วครับ เดี๋ยวอาจจะถ่ายได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนแขกท่านอื่นนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ มีขนมปังเรามาดูดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้าง แหมเสียดายครับ เมื่อกี้นั่งเล่นมือถือนานไปหน่อยครับ เลยทำให้แขกเริ่มมา เดี๋ยวจะถ่ายเป็นการรบกวนครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดเป็นอาหารข้าวก่อนนะครับ นี่ครับ อาหารเช้ามีเป็น ข้าวต้มครับ แล้วก็ อันนั้นเป็นข้าวผัด แต่ไม่รู้ข้าวผัดอะไรนะครับ อันนี้เป็นสลัดบาร์นะครับ มาดูเป็น เส้นหมี่ มีไส้กรอกนะครับ และไข่ดาว ดูครับบรรยากาศกินอาหารเช้านะครับ ด้านหลังดูวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาหารเช้ากันดีกว่าครับ นี่นะครับที่ตักมามีแพนเค้ก มีไส้กรอก มีข้าว มีหมี่นะครับ มีขนมปัง มีโจ๊กนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมอาหารกันดีกว่าครับ โอเคครับ เรากินข้าวกันดีกว่าครับ นี่น้ำนี่เห็นเป็นน้ำแคนตาลูปอะครับ โอเค เดี๋ยวกินขนมปังดีกว่า ครัวซองนี้ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่อะ
ทำไมสมัยเด็กๆนะครัวซองเนี่ยที่ฮัทชอบเนี่ย ก็จะกินของ แมคโครนะ แต่เดี๋ยวนี้รสชาติเขาเปลี่ยนไปแล้วไงมันไม่หอมไม่อะไรเงี้ย ถ้าเด็กๆนะ ของครัวซองแมคโครอร่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยละ เลยเป็นมาตรฐานนะถ้าไม่หอมไม่อะไรเงี้ย รู้สึกว่าธรรมดาแต่นี่ก็รู้สึกรสชาติก็ธรรมดาครับ เดี๋ยวเรามาชิมข้าวผัดดีกว่าครับ นี่ข้าวผัดไข่ธรรมดามั้งไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเลย นะครับมีโรยน้ำปลาไปหน่อย ถือว่าโอเคครับ เราชิมหมี่ ก็ถือว่าผัดโอเคครับไม่ค่อยเค็ม คือไม่เค็ม มันกำลังดี ไส้กรอกครับลองชิมดูสิวะ ลองชิมดูนะครับว่าไส้กรอกรสชาติเป็นไง ไม่รู้สินู่นไส้กรอกแป้งเยอะไปหน่อยมั้ง หรือว่าเช้านี้อาจจะลิ้นรสชาติไม่ค่อยดี ลิ้นผมอาจจะไม่ดีก็ได้มั้งเนี่ยเช้าเนี่ย ดูแล้วกับข้าวไม่ค่อยว้าวอ่ะ ไม่เหมือนไปพักที่อื่นบางที่อ่ะ พักแล้ว อาหารนี่ว้าวอ่ะ รู้สึกอาหารไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ แต่แค่ที่ชอบนะครับถึงที่นี่ ห้องสวยครับบรรยากาศดี ทุกอย่างโอเคใช้ได้หมดครับ แต่รู้สึกไม่ค่อยว้าวกับอาหารเช้าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมากินแพนเค้กดูดีกว่าครับ ของครับมีราดนมกับราด น้ำผึ้งมานะครับ โอเคครับอันนี้ ก็ถือว่าแพนเค้กโอเคครับ รู้สึก โรงแรมแถวนี้โอเคนะเขาจะมีเรื่องแพนเค้กนะ เพราะว่าผมไปพักที่อื่นเดี๋ยวนี้แพนเค้กมันจะไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่ เดี๋ยวลองข้าวต้มหมูดูดีกว่า แต่ผมว่าในหมูนะ โอเคครับ รสชาติข้าวต้มใช้ได้ โอเคครับเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ครับสวัสดีครับ